มีทางบ้านถามมาว่าผมเคยทำผิดศีลข้อสามแต่ผู้ที่ผมล่วงเกินได้เสียชีวิตไปแล้วผมควรทำบุญแบบไหนเขาถึงได้รับบุญที่ผมทำให้ครับคุณโยม บุญเนี่ยเราทำได้ทั้งการให้ทานเช่นไปถวายสังฆทานที่วัดทอดพระป่าทอดกฐินสร้างโบสถ์วิหารศาลาทำได้หมดทุกอย่างเลยหรือว่ารักษาศีลเนี่ยศีลห้าศีลแปดก็เกิดบุญสวดมนต์นั่งสมาธิก็เกิดบุญแล้วก็ตั้งใจเอาบุญที่เราได้ทำเนี่ยอุทิศให้เขานึกถึงเขาแล้วก็นึกส่งบุญให้อย่างนี้เนี่ยบุญก็จะไปถึงเขาเมื่อเขาอยู่ในภาวะภพภูมิที่สามารถรับได้ส่วนเราเองเนี่ยจากนี้ไปนะให้หาเวลาหนึ่งอย่างน้อยศีลห้าต้องรักษาให้ได้เปรี้ยตลอดชีวิตจะไม่ทำผิดพลาดอีกอย่างเด็ดขาดแล้วถัดมาเนี่ยให้หาโอกาสรักษาศีลแปดด้วยเช่นวันพระหรือวันเกิดของเราเกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสวันไหนก็รักษาศีลแปดด้วยหรือวันที่เราสะดวกเนี่ยอันนี้เนี่ยก็จะทำให้วิบากกรรมของเราเบาบางลง เจริญพร
อา มาเวโร มิ